การใส่ข้อมูลแนะนำตนเองนะครับในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นใส่รูปนะครับแล้วก็แนะนำตัวเองว่าเป็น ครูกลุ่มสาระไหนนะครับวิธีการทำดังนี้นะครับ ไปที่มุมมองแก้ไขนะครับของเว็บไซต์เรานะครับแล้วก็มาด้านล่างสุดบริเวณพื้นที่สีขาวๆ นะครับก็ดับเบิลคลิกนะครับ ขออภัยครับไม่ดับเบิลคลิกนะครับมาที่แทรกนะครับนี้สิ่งที่เราจะแทรกก็คือเป็นรูปภาพ1รูปแล้วก็ข้อความนะครับก็จะเป็น layout ตัวนี้นะครับ หมายความว่าไงหมายความว่าเราเดี๋ยวเราตรงนี้เราจะใส่รูปนะครับแล้วก็บวกเพิ่ม อัปโหลดเลยนะครับ เป็นรูปเรานะครับ ของผมก็อยู่ที่ รูปตัวนี้ พอรูปออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราอยากให้มันขยายโดยที่ไม่ตัด อะไรอย่างนี้ก็ให้มาคลิกตรงนี้นะครับยกเลิกการครอบตัดตอนนี้รูปของเราก็จะขยายเต็มจอ ตอนนี้ก็จะแนะนำนะครับ ครูปกครอง บุญปลื้มอันนี้เป็นข้อความแนะนำตัวเองนะครับ เปลี่ยนแบบอักษรนะครับ เป็นพร้อม แล้วก็ตัวหนังสือใหญ่กว่านี้นิดนึง แบบกลางหน่อยนะครับสีตัวหนังสือเขาเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลุ่มสาระนะครับ การเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ แบบอักษรเป็นพร้อมนะครับ ปานกลางละกันขนาดตัวอักษร ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจัดกลางนะครับแล้วก็สีตัวอักษรก็ สีอ่อนก็ชื่อนิดนึง ทีนี้ก็จะเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยเป็นสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้บริเวณตรงนี้ ก่อนที่จะถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ไป คลิก จุดๆตัวนี้นะครับแล้วก็ลาก นะครับก็จะเห็นพื้นที่ไอ้ขีดสี ฟ้าๆนะครับอยากเอาไปไว้ตรงไหนเอาไปไว้ตรงนี้แล้วก็ปล่อย นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่พื้นให้เป็นสีเดียวกับอันนี้นะครับสีเดียวกับยินดีต้อนรับตัวนี้นะครับก็ไปที่ถาดสี นะครับไปที่รูปภาพอัปโหลดนะครับ ของผมพื้นหลังนะครับ จะเป็นสีนี้ เรียบร้อย <coughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่แนะนำตัวเองเบื้องต้นนะครับ หรืออยากจะใส่ข้อความอย่างอื่นนะครับ เป็นการแนะนำตัวเองเบื้องต้นก็ได้ครับผม